วันนี้คุณแม่พาลูกชายมาสมัครเรียน
สมัครเรียนครัวไทยค่ะ
น้องตอนนี้อายุเท่าไหร่
18 ค่ะ จบม.6 อัสสัมชัญธนบุรีค่ะ คิดว่านักเรียนหรือลูกๆนะคะที่จบม.6 มาผู้ปกครองส่วนใหญ่บางทีอยากให้ลูกเรียนมหาวิทยาลัย แต่ความคิดแม่คือบางทีมาเรียนพวกสายอาชีพออกมาแล้วได้ทำงานเลยมันจะดีกว่า คือทางครอบครัวแม่กับไม่ได้มีความรู้สึกว่าจำเป็นว่าจะต้องเรียนมหาลัย ถ้าไม่ได้หมายถึงว่าคนเรียนมหาลัยจะไม่ดีนะคะ เราถามเขาว่าชอบอะไรทำอะไรเราจะสนับสนุนเต็มที่ คือเอาที่เขาชอบหรือเขาที่เขาสนใจจะดีกว่า แต่ความคิดแม่คือถ้ามาเรียนสายอาชีพเลยทำงานเลยหาเงินได้เร็วกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ทางโรงเรียนก็แนะนำและได้บอกว่าใน 2 เดือนนี้น้องจะต้องเรียนอะไรทุกอย่างมันเรียนแบบกระชับและเข้มข้น แล้วก็เด็กไม่ได้จบไปง่าย ๆ จะเรียนยังไงก็ได้โรงเรียนจะออกใบจบให้ไม่ใช่แต่พอได้ถามดูแล้วเขาบอกว่าเรียนก็ต้องเรียนเข้มข้น ถ้าคุณทำไม่ได้จริงๆเขาก็ไม่ให้ใบผ่านในการจบค่ะ